สวัสดีค่ะทุกคนเราก็มาถึงป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น
พระอาจารย์
ก็เหมือนภูเขาไฟเหมือน
ตาน้ำนะคะ
อ๋อ
กันเนี่ยคือตาน้ำ
ของบ้านหินราดนะคะ ซึ่งก็จะไป
อ๋อ
รวมกันในบึงตรงนี้
ไหลออก
ตรงนู้นเป็นเส้นทางเดิน
เลยนะคะ เขาถึงเรียกว่า ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดค่ะ น้ำนี่ใสสะอาดเลยค่ะ แล้วก็อากาศดีด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะที่เรามาเนี่ยเป็นวันธรรมดาคนก็จะไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือกันนะคะ เพื่อไปดูต้นน้ำบ้านน้ำราดนะคะว่า
นั่งบน มั่นใจนะ
สวยงามแค่ไหนนะคะ
นั่งเก้าอี้หรือนั่งอย่างพี่นกนั่งทำไม
อ่ะตรงนั้นของเด็กพายครับ พี่นั่งบนเก้าอี้
เอา
ป่าเสื้อ
อันนี้เขาเรียกว่าป่าอะไรอ่ะพระอาจารย์
ป่าขี้กอง ขี้กอง
ขี้กอง
ซึ่งตรงนี้นี่ป่าไหน
ชน ผ่านพายคนละลำก็คนละ50ไปเนาะลูกเนาะดีไหม เผื่อไปให้คนอื่นเขาให้บ้างเนาะ
ก็จะมีน้องๆลูกๆหลานๆนะคะ มาพายเรือรับจ้างพายเรือช่วงปิดเทอมนะคะ เพื่อหา รายได้นะคะ
ที่อันนี้คืออะไรลูกเขาเรียกว่าอะไรตรงเนี้ย
ตรงนี้เป็นชายอยู่ที่วัดปากหมากครับ
อ๋อ
วัดที่ชยาครับ
เหรอ
ไปกับพระอาจารย์เหมือนกันใช่ไหมสวยสวย
สวยอ่ะ นี่ป่าต้นน้ำน้ำราดนะคะ
พี่นก สวย ลืมถ่ายรูป
ว่าอาจารย์ดังของ
แต่น้ำใสมากเลยนะ
แค่เป็นน้ำตามธรรมชาติแบบนี้ครับ
มันทำไมใสขนาดนี้อะลูก
ใช่ไหม
น้ำใสละเย็นเห็นตัวปลานะ
เห็นตุ๊กตา
ชิมหรือยังลูกน้ำเป็นไงรสชาติ
จืดครับ
เช้าฝรั่งเยอะเหรอ
จืดนะ
เนี่ยค่ะก็จะมีเด็กนะคะ น้องๆหนูๆนะคะ มาบริการพายเรือให้พวกเราได้ชม ก็ไม่แพงค่ะ คนละ50 บาท แล้วก็ เราก็อาจจะให้ติปบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนน้องๆหนูๆนะคะ
มหาศาล
มาหาเงินช่วงปิดเทอมค่ะ
หน้าผามหาศาล
โอ้ เหมือนกล้วยไม้อะไรอ่ะ
นี่พี่นกสีส้มๆอ๋อ
ดอกอโศก
ดอกอโศกเหรอ
สวัสดีค่ะ
ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้างนะคะประปรายไม่เยอะมากนะคะ
น้ำใสไหลเห็นพี่นี่กว่าพี่เขาเป็นเด็กวัดอยู่ว่างั้นค่ะ
ไม่พี่เป็นพระครับ
อ๋อเหรอ
อ้าวเป็นพระที่ไหนอะลูก
เป็นพระที่วัดชยาวัดปากหมากครับ
ที่ไหนลูก เลอ
ปลาหมากอ๋อ
อ๋อ
พุทธพันธ์คนโปรดของพระอาจารย์
เอาเยอะ
มี
พิมพ์ใน Google ก็ได้ Google YouTube
ชนเขานะลูกชนเขา
เอาแล้วลงมือห้ามเกาะแคน
ระวังลูกระวัง
ระวังมือนะคะ
เวลามาจากไหน ฐานะ
สวยแต่น้ำใสมากนะพระอาจารย์
นะ เดี๋ยวพระอาจารย์หมีให้สองคนนี้ไปเดินธุดงค์รอบโลกแทนก็ได้ครับ
เออเอาพระอาจารย์มีไว้ ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาจริงๆเด็ก
บริเวณนี้นะคะก็จะมีป้ายแล้วก็แผนที่บอกระยะทางนะคะ
หลงรักเขาโอ้โหเราไม่ไปป่าก็มาเขา
ซึ่ง พายเรือนี่พายเองเหรอ
ต้องเซ็นชื่อเหรอคะ
ค่ะ คนเดียวค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
มันมี
จังหวัดสุราษฎร์นะคะ ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่ามาเที่ยวอีกเยอะนะคะ ก็ลองมาชมกันมาเที่ยวกันนะคะ ตรงทางเข้าป่าต้นน้ำนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยแนะนำสถานที่ด้วยนะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ